สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนธันวาคม เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะชาวธนูเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มาดูดวงของคุณในเดือนธันวาคม เดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพการเงินเนาะดาวเป็นนิจ ทำให้ตัวคุณก็อาจจะ drop ลงนิดนึงเนาะพละกำลังกำลังกายกำลังใจอาจจะ drop ลงบ้างแต่อย่างไรก็แล้วแต่เสาร์กับพฤหัสเขาเป็นดาวที่สลับเรือนเกษตรกันอยู่ มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เสียหายมากมายนักเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงาน เอ่อ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของตัวตนของคุณ ก็ยังคงมั่นคง ยังคงเข้มแข็งแล้วก็ยังไปได้นะ ตัวคุณเองไปอยู่ในเรือนเสาร์เนี่ย แล้วไปอ่อนกำลัง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองของชาวธนูช่วงนี้ถ้าจะได้ก็ต้องเรียกว่าเหนื่อยหน่อยนึงเนาะ ต้องทุกข์ต้องเครียดตามอำนาจของเสา หรือใครที่รอเงินอยู่กว่าจะได้ก็อาจจะยืดเยื้อยาวนาน เรียกว่ารอกันนานนิดนึง ดาวที่สลับเรือนเกษตรกันอยู่ยังส่งผลดีให้ชาวธนูยังไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะ การเงินยังดีเพียงแต่ว่าดาวที่สลับเรือนเกษตรกันเนี่ยมันเป็นดาว เอ่อ มันเป็นเรื่องที่ทำให้การเงินของคุณไม่อยู่นิ่งอาจจะต้องมีการยักย้ายถ่ายเทหรือมีการหมุนเวียนของเงิน เอาเงินตรงนู้นมาใช้ตรงนี้อะไรแบบนี้บ้างเนาะ ชาวธนูช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินเก่ง พฤหัสอีกเรือนก็คือเจ้าเรือนพันธุ เนาะในด้านดีชาวธนูคุณก็จะมีโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ดาวอังคารเองซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็มาลอยอยู่ในภพพันธุปุตตะแปลว่าใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ชาวธนูคุณจะได้อสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้รถใหม่เนาะ อาจจะใช้เงินใช้ทองไปเพื่อการนี้ หรือธนูบางท่านคุณก็อาจจะขยายกิจการงาน ขยายสถานที่ทำงาน มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่ม ใครที่มีอสังหาริมทรัพย์ที่ทำเงินได้ เช่นห้องเช่าบ้านเช่า ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสดีที่อสังหาจะทำเงินให้คุณนะ หรือว่ามีโอกาสที่ธนูจะขยายกิจการงานเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะมีความวุ่นวายขึ้นมาบ้าง เพราะว่าอังคารอีกเรือนเขาก็เป็นเจ้าเรือนวินาศเนาะ มันก็อาจจะยุ่งยากวุ่นวายบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันเสียหายมากมายเนาะ นอกจากว่าอาจจะมีในเรื่องของเพื่อนพี่น้องมาพึ่งพิงในเรื่องการเงินการทองของชาวธนูอยู่บ้าง มาดูในเรื่องการเงินดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินยังจรทับลักชาวธนูอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชาวธนูเรื่องการเงินการทองก็ยังคล่องดีอยู่นะ ยังมั่นคง มีเกณฑ์มาจรร่วมกับเสาร์ทำให้ธนูเองคุณก็จะมีความอึดอดทนมากขึ้นเนาะ ตอนนี้เรียกว่า อึดมากเป็นพิเศษ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินพิเศษ ได้งานพิเศษเนาะ ได้เงินเพิ่ม เงินจากต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษา ในเรื่องของการงาน พุธเจ้าเรือนการงาน ตอนนี้พุธจรอยู่ในภพวินาศนะ ก็อาจจะทำให้มีเรื่องวุ่นวายในเรื่องของการงานบ้าง แต่ว่าพุธกับอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่ที่จะเสริมส่งให้ชาวธนูเนาะ แล้วอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานทำให้ เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เนาะ แต่ว่าในส่วนที่ต้องระวังนิดนึงก็มันทำให้คุณมีเรื่องที่อาจจะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เหมือนกัน หรือมีเรื่องวิวาทะกับเพื่อนร่วมงานด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้หงุดหงิด เพราะว่าตอนนี้พุธกับราหูเล็งกันอยู่แล้วราหูคุณมาจากเรือนเพื่อนคือเรือนสหัชชะ แล้วมาเล็งอยู่กับพุธเจ้าเรือนการงานในภพอริเนาะ แต่ว่าอุปสรรคศัตรูมันจะทำให้คุณเข้มแข็งนะ มันจะทำให้คุณเขาเรียกว่ามี value ในตัวเองเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อาจจะต้องมีปัญหาวุ่นวายเข้ามาให้แก้บ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ชาวธนูช่วงเนี้ย คุณจะมีเขาเรียกว่ามีไหวพริบดี เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะผ่านปัญหาไปได้ ในเรื่องของความรัก พุธเจ้าเรือนปัตตนิเองก็จรอยู่ในภพวินาศด้วย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเจอคู่ครองคนรักนะ อาจจะเจอกันในแวดวงการทำงานนั่นแหละ ศุกร์เองซึ่งเป็นดาวความรักอีกตัวหนึ่งก็จรเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะเนาะ เป็นเพื่อนฝูงกัน หรือว่าติดต่อกันในเรื่องของการงาน เพียงแต่ว่าถ้าเจอก็อาจจะยังไม่เปิดเผยเนาะ อาจจะยัง คือคบกันไปเงียบๆสักระยะหนึ่ง ในเรื่องของสุขภาพตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรน่าห่วงมากนัก ยกเว้นเสาร์ที่ทับลักษณ์อยู่ เสาร์เขาเป็นดาวที่ค่อนข้างเหมือนกับความเครียดความวิตกกังวลเนาะ บางทีคุณอาจจะเครียดมากคิดมากวิตกกังวลมากเกิน ทำให้เขาเรียกเขาเรียกว่าประสาทลงกระเพาะอาจจะปวดท้องปวดกระเพาะปวดลำไส้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของระบบฟันในเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นก็ระวังเอาไว้นิดนึง วันที่ห้าธันวา ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวธนูจรเข้าภพมังกรในเรือนการเงินดาวเป็นเกษตร อันนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสทองของชาวธนูแล้วนะ โดยประมาณสองปีครึ่งนับจากนี้ที่เสาร์จะอยู่ในเรือนกระดุมพระแล้วยืนเด่นเป็นเกษตรให้ชาวธนู การเงินของชาวธนูจะเปลี่ยนแปลงแบบว่ามั่นคงเข้มแข็งขึ้นแล้วเข้มแข็งแบบสุดๆคุณจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ภายในสองปีนี้ การเงินการทองของชาวธนูต้องมั่นคงให้ได้ เพราะนี่คือโอกาสทองโอกาสดีที่สุดของชาวธนูในเรื่องของการเงินการทอง แม้ว่า ในระยะหนึ่งปีจากนี้ดาวพฤหัสดาวตัวตนของคุณจะอ่อนกำลัง แต่เสาเขายังยืนแข็งแกร่งเป็นเกษตรให้พึ่งพิงอยู่นะ เพียงแต่ว่าเสากับพฤหัสมันทำให้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างนะ อาจจะต้องมีอะไรเครียดบ้าง ทุกข์ยากลำบากบ้าง แต่นี่คือโอกาสที่ดีที่สุด ทีนี้มันต้องดูพื้นดวงด้วยนะ ถ้าเสาใครที่พื้นดวงเดิม เสาคุณไม่เสีย เสาคุณไม่เสื่อม ไม่อ่อนกำลัง ไม่เป็นประ ไม่เป็นนิด ไม่เป็นกาลีเดิมนะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเรือนอริมรณวินาศ ไม่ได้เป็นดาวลอยอยู่ในอริมรณวินาศนะ ยังไงการเงินการทองของธนูต้องดีขึ้น แต่ถึงแม้ว่าเสาจะเสื่อม เสาจะเสีย เสาจะมาจากอริมรณวินาศก็ยังต้องดีขึ้น เพียงแต่คุณอาจจะดีไม่เท่าคนที่พื้นดวงเสาเขาให้คุณอยู่แล้ว หรือเขาแข็งแรงเขาดีอยู่แล้วนะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันต่อก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาต่อว่าทำไมไม่เห็นดีเลย ดูเสาในพื้นดวงเดิมด้วยนะ เพราะว่าเสาแต่ละคนไม่เหมือนกัน แข็งแรงไม่เท่ากัน เปรียบง่ายๆ ถ้าเสาที่แข็งแรงเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นเกษตรเขาก็ยิ่งมั่นคงแข็งแรงขึ้นถูกไหม แต่ถ้าเสาคุณกระป๊อกกระแป๊กมาแล้วตอนนี้เสาเป็นเกษตรคุณจะแข็งแรงเท่าที่เสาเขาดีอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ แม้ว่าเสาคุณจะไม่ดี พื้นพื้นเดิมเสาไม่ดีเนาะ เสาเสีย เสาเสื่อม เสามาจากอริมรณวินาศ ยังไงการเงินการทองของธนูก็ต้องดีขึ้น เพียงแต่มันอาจจะกว่าจะดีคุณอาจจะเหนื่อยมากกว่าคนอื่นเขาหน่อย หรือ มันเป็นแบบทุกขลาภคือได้มาแล้วมันมีเรื่องต้องจ่ายหรือมีความทุกข์อะไรตามมา มันจะเป็นแบบนั้นหรือกว่าจะได้มาต้องแก้ปัญหาต้องวุ่นวายโน่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ แต่ยังไงต้องดีขึ้นนะ แล้วตอนนี้ศุกร์เองก็จรเป็นเกษตรให้อยู่ด้วยในภพลาภะนะ เป็นช่วงอากาศเป็นช่วงโอกาสดีๆของชาวธนู วันที่ สิบสอง ธันวา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนการงานจรเข้าทับลักษณ์ พุธนี่เขาบอกว่าเป็นโชคประจำเดือน เพราะฉะนั้นพอพุธทับลักษณ์ก็ทำให้ธนู ค่อนข้างจะโชคดีในเดือนนี้ เพียงแต่พุธเป็นประนะ ก็ทำให้ในเรื่องของการงานคุณอาจจะอ่อนกำลังลงนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายมากมายนะ เพราะพฤหัสคุณแม้จะเป็นนิดแต่เสาเจ้าเรือนเขาเป็นเกษตรคุณก็อาจจะต้องเหมือนกับเริ่มต้นลำบากหน่อย หรือว่าอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามา หรือมีความรู้สึกว่างานมันอาจจะ drop ลงนิดนึง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ดาวก็ยังให้คุณอยู่ดีนะแล้วเอ่อมาจอมาจรร่วมอยู่กับเกตด้วยนะระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงเท่านั้นนะบางทีเนี่ยอย่าพูดเยอะเพราะพอพูดกับเกตเจอกันมันทำให้บางทีคุณพูดมากพูดเลื่อยเปื่อยเกินไปนะส่วนใครที่ทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับการเจรจาติดต่องานต้องบอกว่าช่วงนี้ส่งผลดีแล้วพุธในเรือนพฤหัสจะทำให้ชาวธนูเนี่ยคุณจะมีการจัดระเบียบคุณจะวางแผนในหัวเลยมีสเต็ปในการเดินในการทำงานเลยหนึ่ง สอง สาม สี่คุณจะทำอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ คุณค่อนข้างที่จะเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วพุธกับพฤหัสเขาเป็นดาวจอมวางแผนอยู่แล้วเป็นคู่ฉลาดคู่พลิกแพลงทำให้คุณมีไหวพริบ พลิกแพลงเก่งมีกลยุทธ์ในการแก้ปัญหาขอเพียงแต่อย่าคิดเยอะเกินบางทีเนี่ย พอพุธมาเจอเกตแล้วเจอเสาด้วยเนี่ยเสาเขาเป็นดาวนิ่งๆแล้วดาวคิดเยอะอยู่แล้วนะมันทำให้คุณห่วงหน้าพะวงหลังพอคิดมากบางทีมันช้าไปมันก็ไม่ทันการเหมือนกันมันจะทำให้คุณพลาดโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นเอาเท่าที่กำลังพอเหมาะนะ พุธอีกเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือนปัตตนิพอเจ้าเรือนปัตตนิมาจรทับลักก็ต้องบอกว่าชาวธนูมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครองต้องใจนะถ้าใครที่ยังไม่มีคู่มา ก็เจอกันในแวดวงของการทำงานเจอกันในแวดวงเพื่อนฝูงของคุณหรือว่าติดต่องานแล้วเจอกันนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวธนูต้องบอกว่ามีเพศตรงข้ามเข้ามาให้ความสนใจเยอะแต่ว่าดาวปัตตนิเป็นประต้องระวังนิดนึงเนาะมันอาจจะทำให้คุณเจอคู่ที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วเรียกว่ามีคู่ของคนอื่นเนาะ ก็ระวังดูให้ดีหรือถ้าเขาโสดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะได้คู่ที่อายุอ่อนกว่าคุณนะ ถ้าไม่ได้เจอคู่ครองก็มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานหรือว่าทำอะไรร่วมกับผู้อื่นเนาะในวันเดียวกันศุกร์เจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะก็จรเข้าราศีพิจิกภพวินาศดาวเป็นประเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นธนูก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของเพื่อนนิดนึงอย่างที่บอกนะแล้วราหูเจ้าเรือนสหัชชะจรอยู่ในเรือนศุกร์ภพอรินะเพื่อนอาจจะมาเบียดบังในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเอาเรื่องวุ่นวายสร้างปัญหาให้ หรือมีโอกาสที่จะทำให้ชาวธนูเป็นหนี้เป็นสินเพราะเพื่อนก็ได้นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึง สิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือเพื่อนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับชาวธนูเนี่ยแต่ว่าเขาแอบเป็นแบบลับๆมันนึกออกไหมเขาไม่เปิดเผยตัวตนอันนั้นยิ่งต้องระวังยากกว่าอีกถูกไหมดีกว่าเป็นศัตรูกันและบอกให้รู้ซะยังดีกว่าเนาะ แล้วก็ศุกร์กับราหูที่เล็งกันอยู่นะ ชาวธนูโดยเฉพาะสาวๆต้องระวังนิดนึงนะ ช่วงนี้ถ้ามีความรักแล้ว เอ่อค่อนข้างทุ่มเทเนาะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ศุกร์กับอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพล ดาวคู่นี้ก็ยังส่งผลดีให้กับชาวธนูนะ คุณก็อาจจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่เป็นแบ็คให้ แต่ว่าท่านก็อาจจะไม่เปิดเผยตัวตน มีโอกาสที่จะช่วยสนับสนุนทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของลาภผลเงินทอง เพราะศุกร์เองก็มาจากเจ้าภพลาภะ วันที่ สิบหก ธันวา ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะ จรเข้าราศีธนูทับลัคน์เนาะ อาทิตย์ในเรือนพฤหัสนี่ ถือว่าดีนะ เพราะว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะ ก็ทำให้ชาวธนูค่อนข้างที่จะมีโชคมีลาภแหละ ทีนี้อาทิตย์เขาเป็นดาวธาตุไฟ พอมาทับลัคน์เนี่ยชาวธนูต้องระวังการโดนของร้อนนะ โดนของร้อนมาโดนตัวโรคตัวปวดหัวตัวร้อนต้องระวัง หรือมีโอกาสที่ชาวธนูคุณอาจจะมีการเดินทางแบบกระทันหันเนาะ พออาทิตย์ทับลัคน์แล้วเนี่ยมันจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ อาจจะไปโน่นมานี่บางทีไม่ได้อยากไปหรอก แต่ว่ามันมีเหตุให้ต้องไปเนาะ อาทิตย์กับพุธเป็นดาวคู่เสริมส่งอีกคู่หนึ่งที่จะช่วยทำให้คุณมีไหวพริบในการแก้ปัญหามีสติ ธนูที่ทำงานเกี่ยวกับนายหน้าตัวแทนการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องบอกว่าส่งผลดีมากๆ อาทิตย์กับพฤหัสเขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้ชาวธนูคุณจะมีโชค ในเรื่องของการเงินการทองมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะ โดยเฉพาะถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยผู้ใหญ่ฝ่ายคู่ครองอาจจะสนับสนุนให้คุณ ในเรื่องของการเงินการทองหรือทำให้มีอสังหาริมทรัพย์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศจรเป็นเกษตรในภพปุตตะ ที่ราศีเมษเนาะ ดาวบาปเคราะห์ในภพเรือนดีก็บอกว่ากว่าจะได้มามันก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะอังคารเขาเป็นดาวที่ต้องลงมือทำเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเขาอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วจรเป็นเกษตรต้องบอกว่าชาวธนูเดือนนี้ดวงคุณก็ค่อนข้างเรียกว่ามีเรื่องดีๆเยอะกว่าเรื่องไม่ดีนะ เรื่องวุ่นวายมันก็มีบ้าง แต่ดาวค่อนข้างที่จะเดินดีทีเดียว นะ ตอนนี้ดาวปุตตะเป็นเกษตรก็ทำให้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโอกาสดี นะ ในเรื่องของการเงินการทองมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่ามีรายได้ใหม่ๆ ได้ได้ทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่ๆ มีโครงการอะไรใหม่ๆ แต่ว่าเตือนนิดเดียวคือดาวอังคารเป็นดาวที่ค่อนข้างชอบเสี่ยง เพราะฉะนั้นชาวธนูคุณจะทำอะไรจะเริ่มต้นอะไรรอบคอบไว้ดีกว่า เพราะอังคารเองเขายังจรเจอมฤตยูอยู่เนาะ มันก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นรอบคอบเอาไว้ดีที่สุด ยกเว้นว่าชาวธนูท่านไหนที่คุณทำหรือเริ่มต้นงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องกลเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีเรื่องที่มันทันสมัยต่างๆนานาอันนี้ต้องบอกว่าถูกกับดวงในช่วงนี้เลยนะ วันที่สามสิบธันวา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะจรเข้า ราศีมังกรภพกดุมภะ เรียกว่าการเงินการงานตอนนี้ส่งผลประโยชน์มาเต็มให้กับชาวธนูนะงานสร้างเงินเงินสร้างงานชาวธนูช่วงนี้ต้องบอกว่าจับอะไรเป็นเงินเป็นทองจริงๆนะพุธเจ้าเรือนปัตตนิมีโอกาสที่จะ ได้พบเจอความรักได้คู่ครองใหม่ได้หุ้นส่วนใหม่แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วไม่ต้องได้คู่ครองใหม่นะ อันนี้สำหรับคนที่เขาไม่มีคู่หรือคนที่เขาเลิกลาไปแล้วเนาะถ้าเรามีคู่อยู่แล้วไอ้นี่ตัวใครตัวมันน่ะ นะมีโอกาสที่คุณจะได้รับผลประโยชน์จากคู่ได้เงินทองได้สิ่งของมีมีค่านะสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ว่าอย่างที่บอกนะอย่าเพิ่งรีบด่วนค่อยๆดูเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยดูนิดนึงว่าเขาเข้ามาด้วยจิตใจที่ว่าจริงใจกับเราจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์อะไรจากเรานะแล้วคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่เหมาะกับเรามากนักเพราะฉะนั้นเตือนโดยเฉพาะสาวๆชาวธนูเนาะก็ดูให้ดี นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนธันวาคมเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับชาวธนูนะทั้งเรื่องการเงินการทองการงานความรักเรียกว่ามาเต็ม เดือนสุดท้ายแล้วหวังว่าชาวธนูจะมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณจริงๆขอบคุณด้วยหัวใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะสวัสดีปีใหม่กันขอบคุณและสวัสดีจ้า